สวัสดีตอนสวยๆเลยพี่น้องเด้อ สวยนี่ลงมาหน้าครับเก้าโมงนะครับลงมาหน้าครับว่าจะมาให้หลานมาคุ้มหญ้าให้พี่น้อง ห้ามลงมาได้อยู่นี่ว่าคน <laughs> ฝนบ่ตกมาเดือนหนึ่งนะครับ ตอนนี้น้ำในนาเฮาก็บ่มีเลยพี่น้อง ว่าจะให้หลานมาคุ้มหญ้าให้จักหน่อยขาหญ้าจักหน่อยครับหญ้ามันยาว ลดลงมาได้อยู่นี่ หญ้ามันยาวพี่น้องว่าจะคุ้มจักหน่อย น้ำในนาก็บ่มีดอกครับเพราะว่าฝนบ่ตกเดือนหนึ่งนะพี่น้อง บ่ได้ลงมาสี่หามื้อเด้อครับเด้อทงไร่ทงนาฝนบ่ใครตก ฝนบ่ใครตกน้ำก็บ่ใครมี มีก็น้ำค้างเก่า น้ำค้างเก่าสิค่าอยู่ แต่ว่าฝนตกมาเมื่อวานก็ สองสาม เมตรบ่ได้น้ำย้อน หญ้าก็เริ่มหลายอีกแล้วล่ะ <laughs> แต่ว่าหญ้านี่ตัดบ่ไหวพี่น้องสิได้ขาเอานี่ละคิดว่า สิได้ขาเอาอยู่หญ้านี่นำทางยางสิขาจักเครื่องอยู่ครับ อีกเครื่องนึงจังสิตัด หุ่นหญ้าเห็นบ่ ครับแต่เช้านี้เดี๋ยวลงมาคุ้มหญ้าได้ครับเด้อให้หลานมาคุ้มหญ้าให้ครับ หญ้าก็บ่หลายหรอกพี่น้อง หญ้าบ่หลายหรอกครับต้องคุ้มไว้ซื่อๆบ่ให้มันเกิดครับ ฝนบ่ตกมาเป็นเดือนแล้วตกมาก็บ่ได้น้ำได้นา พอลิ่นๆน้ำบ่หุงให้นา เขาก็บ่ทันได้ใส่ปุ๋ยหรอกครับ แต่ว่า หญ้าก็มีระดับหนึ่งก็บ่ถือว่าหลายเด้อครับเด้อ แต่ว่าเขาคุ้มไว้บ่ให้มันมาไอ้ล้มใส่เขาครับ แต่ว่ามันก็สิ แก่แล้วมันก็สิล้มตายอยู่ ถ้าน้ำบ่มีนี่มันก็ หนูมันก็จะกัดเข้าได้พี่น้อง แต่ว่าก็บางหม่องมันก็มีบางหม่องมันก็บ่มี มันก็ ให้น้ำบ่ซ้ำกันกับมันก็สิมีน้ำแน่บ่มีแน่ ถ้าให้ใดมันซ้ำกันมันก็สิมีครับ ตุ้มจำใบมันก็แตกกอดออกกันแล้วพี่น้องหญ้าก็หลายหลาย ฮะ ให้นั่นที บ่หรอกให้นั่นบ่ต้องก็ได้ เดี๋ยวเอาเงินไปก่อนเอา เอาซ้ำนี่ละให้ล้างก็ มันก็บ่ใครมีปานใดนะ แต่ว่าซ้ำนี่แม่นเฮาปล่อยก็ได้เด้แม่นบ่ล่ะ ตั้งบ่ปล่อยนะ แม่น
แม่นนั่นบ่ค่อยมีน้ำเจ้าหมูคุยกัน
ฮะ
น้ำบ่ค่อยมี
บ่ บ่ค่อยมีน้ำติ ซ้ำนี่ล่ะบ่ได้คุ้มหลายปานนั้นหรอก
น้ำบ่ฮอดมัน
แม่น
ให้เออมันมันคุยนาน
ขาสตาร์ทก็มาบ่เป็นเด้
ๆได้แท้ อู้อู้มดแดง
ลองดูพี่น้อง คลองครับคลองบ่มีน้ำเลยนะครับ คลองแห้งเลยครับ น้ำพญจอยเนี่ยก็บ่มีน้ำเลยครับเห็นบ่ เพิ่นคุ้มหญ้าแล้วก็น้ำฝนบ่อัน ตกมาน้ำบ่หง เขาก็เลยแดงพี่น้อง ฝนตกอยู่หมู่บ้านครับตกตกเบาๆพี่น้องตกบ่เป็นน้ำเป็นท่าบ่ได้น้ำขังนะให้หน้าหน้าครับ ก็บ่ได้ลงมาหลายมื้อเด้อพี่น้องเด้อติดธุระ แล้วก็บ่ได้มาถ่าย ลงให้ทุ่งนาให้พี่ให้น้องเขาได้อยู่ในเมืองครับนี่ครับ หญ้าก็มีอยู่ครับหัง แปลงข้างล่างเนี่ยหญ้าก็มีระดับหนึ่งแต่หังบ่หลายเกินไปครับหังบ่ทันได้คุ้ม ลองดูพี่ครับพี่น้องเห็นบ่บ่มีน้ำเลยครับน้ำแห้งหมดแล้ว น้ำแห้งหมดแล้วครับ ฝนบ่ตกมาเดือนหนึ่งนะเด้อครับเด้อ หนูก็มากัดข้าวเต็มเลยพี่น้อง คลองเฮาก็บ่มีน้ำเด้อครับเด้อเห็นบ่พี่น้องแห้งหมดเลยครับ นี่ครับคลองแห้งหมดเลยครับบ่มีน้ำเลยปีนี้เพราะว่าน้ำคลองเพิ่น เพิ่นบ่ได้ปล่อยมาเพราะว่าเพิ่นซ่อมคลองบ่แล้วพี่น้อง ซ่อมคลองบ่แล้วก็เลยบ่ได้ปล่อยมานี่ ของแห้งหมดครับ เช้านี้ก็ลงมานาครับบ่ได้มาหลายมื้อ ข้าวก็ถือว่างามอยู่ครับ พี่น้องเอ้ยเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็อย่าไปซีเรียสนำมันเด้อครับเฮ็ดไปเรื่อยๆครับ เมื่อยก็พัก เฮ็ดไปเรื่อยๆเมื่อยก็พักเด้อครับเด้อ เพราะว่าชีวิตชาวนาเฮานี่เฮ็ดบ่สำเร็จหรอกครับพี่น้องเพราะว่ามันก็ไปนำฝนฟ้าอากาศ ฝนบ่ดีก็บ่ได้กินข้าวฝนดีก็น้ำท่วม มีสองกระทงครับ ทางนี้ ของพ่อใหญ่จอยนี่คุ้มหญ้าไว้ครับแดงหมดหน้าเลยครับเห็นบ่ครับฝนบ่ตกมาใส่พี่น้อง แดงหมดหน้าเลยครับ ฝนบ่ตกมาใส่บัดเฮาคุ้มหญ้าก็หญ้ามันแห้งหน่อยหนึ่งมันก็ ข้าวมันสิเหลืองข้าวมันสิบัด ถ้าข้าวมันบัดมันสิเหลืองมันสิบ่เขียวพี่น้องมันก็สิรอให้ฝน ตกมาน้ำขังครับ ทางอื่นเขาเจ้าอาจสิดีครับฝน แถวสกลแถวอุดรแถวหนองคาย เขาเจ้าอาจสิดีน้ำเขาเจ้าหลาย แต่ว่าแถวขอนแก่นเฮาเนี่ยครับเป็นบางพื้นที่ฝนบ่เที่ยว จังซี่ก็บ่มีน้ำเด้พี่น้อง ทุกปีเฮาได้น้ำคลองน้ำชลประทานมาจากเขื่อน ปีนี้เฮาบ่ได้น้ำเขื่อนพี่น้อง เฮาบ่ได้น้ำคลองน้ำเขื่อนมากอะ ในไหนาก็เลยบ่ได้ขังน้ำครับ นี่นะพี่น้องเขา เขาที่คุ้มยาคุ้มยาแล้วมันได้ มันแดงครับ พอใส่ยาหลายเลยครับมันบาดพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้ก็ เขามันก็สี งอกน้ำเลยครับงอกเหลืองเพราะมันหลา เพราะมันปลายเดือนในมิถุนากรกฎาหรือว่าต้นเดือนกรกฎาเนี่ยผู้ใดวานช่วงนี้เขาก็สิงอกเลยครับ เขาสีงอกสีเหลืองสีขาว มันก็จะดูแลยากหน่อยนึง มันท่มจังหวะเขางอกมันเด้อพี่น้องเด้อเขามันก็สีแดงสีเหลือง แม่นสีต้นใหญ่เป็นได้ก็สร้างช่วงปลายเดือนมิถุนา กับต้นเดือนกรกฎาเนี่ยทางเฮาวาน เขามันสีงอกสีเหลืองครับมันเป็น หลาไปแล้วพี่น้อง นี่เด้อพี่น้องนี่ยาครับยาไปซ้ำเนี่ยพี่น้องตอนเขาเขาคุ้มอยู่ครับ สามมือครับมันก็จะหักข้อพับลงเลยครับ ใส่ซาเลนผสมดีนึงครับ แต่ก็มันจะข้อพับลงเลยสามมือมันก็สีนอกไปครับ ถ้ามันนอกแล้วเขาจะขึ้นทั่วมัน มันก็จะเกิดยาก คุ้มยากับถังเดียวนะครับเด้อบ่หลาย ใส่น้ำยาไปประมาณยี่สิบลิตรครับ คุ้มไปให้หนึ่งพี่น้อง ยี่สิบลิตรเนี่ย คุ้มไประดับหนึ่ง ก็ดีกว่าบ่คุ้มหน่อยนึงพี่น้อง กินได้ไม่ยำจะเมื่อวานหยัง
ถ่ายรูป ถ่ายรูปมาเพิ่นก็เลยมาแวะ
โอ้
ของเจ้าใส่ข้าวหยัง
อีเตี้ย
เนี่ยผู้ใดมาพวกแต่ข้าวข่อยว่าข้าวข่อยบ่แม่นข้าวเหนียว
เออ ไผว่า
ซุมหมู่อันเจ๊จันนั่นแล้ว ลูกซอยใส่วัดก็ว่า ต้นมันคือบ่เขียวต้นมันคือขาวคือขาวมะลิว่าซั่น
มันบ่แม่นข้าวเหนียวก็สิเหนียวหั่นตัวแม่นบ่ล่ะ
เหนียวอัน ข้าวเหนียวพญาอีเนี่ย
โอ้
ข้าวเหนียวอันถามไอ้วิทยา วีดเอาข้าวหยังมาใส่ให้ยาย เอ้ากับข้าวเหนียวอัน กอขอหกเตี้ยของพญาอีแหม่ว่าซั่นเพราะว่าแกไปซื้อข้าวปลูกให้ ก็สิบ่แม่นอยู่ติ อ่ะคนมาทวงแต่ยายว่ายายใส่ข้าวมะลิมันบัดยายมาสามยายเอาข้าวเหนียวเดมาสามเลยวางสิ
ก็ ข้าวเหนียวนั่นล่ะ
แต่ว่าถ้าผุนมันต่ำอยู่ผุนมันบ่มีน้ำอ่ะ
มันเป็นบางหม่องบางหม่องมันก็ทรงสิสูง
สูงมันมีน้ำทั้ง
เออ
ที่ทางปุ่นมันบ่มีน้ำมันก็เขียวเด้ต่อต่อมันน่ะต้นมันก็เขียวขึ้นมาตั้งแต่ดินพุ่นละทางปุ่น
แม่น แม่น
จังมันที่ทางนี้ แต่ขนาดอันที่เจ้าของกับบ่ลก
ข้าวไส้นี่ก็ข้าวเหนียวเด้ล่ะเหนียวเตี้ยเด้นี่
ข้าวเหนียวเตี้ยคันเป็นเขี้ยวโง่น่ะมันเตี้ยอีหลีอยู่ คันนั้นกอของหกเตี้ยมันอาจสิบ่เตี้ยคัก มันว่าเพียงนี่แม่แม่ยายอำบัดมันนั่น
เออส่ำนั้นล่ะ
บอกเราว่าซะมันสิเพียงนี่มันว่า
ของข่อยลางเที่ยพี่เหนียวเตี้ยมันงามพ่อปุ๋ย
เพราะว่าอัน ไปเบิ่งของเพิ่นหรอแม่มันงามแม่แต่ข่อยยังอยากได้เลยว่าซั่นมันว่า
อืม นี่ก็เหนียวเตี้ยคือกันนั่นมันอยู่น้ำขังซื่อดอก
แต่ว่าน้ำสิหมดแล้วเดี๋ยวนี้ ถ้าแม่น
เบิดนั่นแล้ว
ถ้าแม่นน้ำซ้ำนี่เอาปุ๋ยมาใส่พอดีเลย
แม่น
หมองนั้นมันบ่งามทางฝุ่นเด้
ใกล้สิหว่านปุ๋ยไป
มันบ่
ใกล้สิหว่านปุ๋ยไป
จักแล้วมันบ่มีน้ำแม่สิว่านอยู่ติ
แต่มีบ่มีน้ำแห้งดีแห้ง
แต่ว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยทางนั้นเอาเอาปุ๋ยมาอ้อยหม่องไหนที่มันบ่งามมันกำลังน้ำพอซ้ำนี่พอเจียเจียนี่สิดี
แต่ว่าได้ยินบ่
ฮะ
เฮาหว่านไว้ซึมลงในดินแฮ่งดีแฮงเดะ
อันฝนตกลิ้นใส่บ่เศร้าแม่นบ่
เออ
คือสิว่านไว้แท้
มันบ่ไหวมันบ่หล้าเดะธรรมดาเฮาหว่านไปเทื่อหนึ่งเดะสิแม่นทุกปี
ติ อันผู้ซอยแค่วัดว่าเขาอีหยังของเจ้า มันคือบ้านก้อนนี่มือเดียวหนึ่งว่าซั่น
มันอยู่น้ำดิน
คือสิงามก็กันคักแท้ว่าซั่นว่า
มันอยู่น้ำดินอีก
ก็ของจ้อยบ้านมือเดียวกัน เอ้าก็สิแม่นว่าซุมนี้เฮ็ดหน้าปังตัวได้ว่าจังซี่
อืม
ดินมันก็สิแน่นอันอัน เฟียมก็ทันได้เปียได้ว่าสิซุมนี้บ่ได้เฮ็ดหน้าปังแหมก็เลยว่าจังซี่
แมน ก็จังสีที่หมู่ข่อยบ่ได้เฮ็ดแม่นบ่ล่ะ
ก็งามอยู่เด้ล่ะเดี๋ยวไปของผู้เจ้าผู้เจ้าบ้านแต่หัวปีซื่อๆ
งาม ก็งามคือกันนะคือแบบเดียวกันเลยนะ
นั่นแหล้ว
นี่นะครับกาบเพิ่นมาสามพี่น้อง ที่มันบ่เกิดหอยเลี่ย หอยเลี่ยนำขามมันก็จะเปื่อยมันก็จะมาสามครับพี่น้อง ได้สามหลายหม่องอยู่แม่นบ่
แม่นจ้ะ
อืม
ยังอีกหลายหม่องเลย
บ่แล้วง่ายแล้วเดือนสิสิงหาก็ยังสามได้อยู่ดอก สิงหาก็สามได้อยู่บ่ทันล่ะ ของเฮาก็ได้สามร้อยก็มัดผุนตัวแปลงหนึ่งก็ได้ โลกบ่สั่นกล้าหยอดแหม โลกยาก เฮาก็เลยสามนั่นเฮาสามห้างก็นี่พุ่นเด้ เฮาสามมันนี่ห้วยสี่สิบเส้นพุ่นเด้เฮาสาม มันก็จอดกันน่ะตัวล่ะ แต่กอบางใหญ่จอดกันหมดสามไปสี่สิบเส้นยังงงเลยยังวะ แม่นนี่ตัวคือสามทีแต่ตัวคือเบาห่างๆไว้ <laughs> ห่างๆไว้มันก็จอดกอเองมันนี่ล่ะ ตามมาข้างเลยสี่สิบเส้นเลยนี่ เฮาสามใบเฮามาเมืองมานี่โอ้ยจอด ซุ่มสามก้อนแต่หัวปีแม่กอท่อยังนี่แม่กอ ห่วยมันยี่สิบกว่ากีบแล้วกอหนึ่ง สู้ๆต่อไป นี่นะครับทงไห้ตรงหน้าปีนี้นับผมว่ามีน้ำฝนเนาะพี่น้องเด้อฝนตกก็บ่ได้น้ำได้ท่า ก็ พาหลานมาคุ้มยาแล้วจะเข้าบ้านได้พี่น้อง เนี่ยครับครับพอยังเสี่ยงเพิ่นวานล่ะครับวังเจ็ดแปดมือครับมันก็เลยงอกพี่น้อง งอกในมันธรรมดาเด้น้องพี่น้องมันก็เสี่ยงบ่เผื่อมันเปื่อยตายก็มีถ้าเฮารักษา บ่ได้ดูแลบ่ได้นี่มันสิเปื่อยตายครับได้หว่านใหม่ก็มีครับ ถ้าว่านหลามันจะเป็นแนวนี้พี่น้องเขางอกได้พี่น้องนะ พร้อมเดือนแปดมันจึงงอกครับ อ่าซุ่มบ่ทันหว่านซุ่มบ่หว่านน่ะเพิ่นก็เกี่ยวแตกกอเบิด นี่แหละพี่น้องเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเป็นแนวนี้ล่ะเด้อชีวิตชาวนาครับ ไปนำธรรมชาติ ไปนำอากาศ ไปนำฝนฟ้าอากาศ ก็สิบ่คือชีวิตโรงงานครับ ชีวิตโรงงานนี่เพิ่นก็สิกำหนดได้ก็คือ ชั่วโมงนี้เอาเท่านี้ชั่วโมงนี้เอาเท่านี้ แต่ว่า ชาวนาเราสิไปกำหนดบ่ได้พี่น้อง เพราะว่าเราไปทำนำธรรมชาติไปนำฝนฟ้าอากาศ ถ้าฝนบ่ดีมันหน้าแล้งเราก็ได้กินบ่เต็มเม็ดเต็มหน่วย ถ้าปีใดฝนดีแรงน้ำท่วม เราก็เสียหาย ถ้าปีใดแม่นข้าวเป็นโรคเป็นภัย อากาศบ่ดีนี่เราก็เสียหายครับนี่แหละชีวิตชาวนาครับ ถ้าเฮ็ดตามฝนฟ้าอากาศก็สิเป็นแนวนี้พี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องเด้อพามาลงทุ่งลงทาอากาศก็ครึ้มคือฝนที่ตกก็บ่ตกพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอเก็บภาพบรรยากาศ อันดีๆทุ่งไร่ทุ่งนา ครึ้มฟ้าครึ้มฝนไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ไปแล้วครับ บาย